นี่ครับ ทุ่งบรรบรรจงนะครับ ทุ่งบรรจงบางปะมาครับ ตอนนี้มันก็จะมีช่วงหน้าน้ำท่วมนี่แหละครับ ตอนนี้บรรจงก็เอาไปทำเป็น ขนมบรรจง หรือว่าถ้ามีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ หัวใต้ดินไปทำอะไรละ หัวใต้ดินทำอะไรวะ
เออเอาไปไอไปต้ม
ไปต้ม
ไปต้มเหมือนเหมือนกับหัวเผือกเลยฮะ
หัวเผือกก็ได้ใช่ไหมหรือไปจะไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ
ต้มจิ้มส้มตำ
ไปใส่เป็น กระบัวลอยก็ได้นะ คล้ายๆนั้นก็ได้นะ นี่นี่อันนี้บรรจงนะครับ ทุ่งบางปะม้าบ้านแหลมสุพรรณบุรีนะครับ ทุ่งบรรจงนะครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ไม่ทราบเห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆ บรรจงนะครับ บรรจง มีเพลงนะ บรรจงลอยเป็นมาลัยนี่ครับ นี่คือบรรจงนะครับ โอเค ใครไม่เคยเห็นบรรจงนะ มาดูที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีบางปะมานะครับ ดูได้แค่เฉพาะหน้าน้ำท่วมเท่านั้นเองนะครับ ถึงมาถึงมีอยู่ เพราะมันจะขึ้นในนาข้าวของชาวบ้านที่น้ำท่วมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นทุ่งเยอะมากเนี่ย นี่พื้นที่ประมาณล้านนี่หลายไร่เนาะ หลายไร่เลยนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ หรือมาสัมผัสมาทำขนมกันที่ชุมชนบ้านแหลมได้นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ